สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นกล้าพืชผักต่างๆนะคะ พืชต้นไม้ต้นกล้าพืชเนาะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าใบหมี่นะทุกคน เนี่ย บอกเลยว่าต้นนี้เป็นปีแล้วนะคะ ต้นหมี่จะโตช้านะ ต้นหมี่จะโตช้าแล้วมีสรรพคุณเยอะมาก สำหรับคนที่ผมหงอกไว ผมหงอกไวเน้นย้ำนะคะ พ่อเล็กเนี่ยใช้ใบหมี่ในการสระผมเลยนะทุกคน เด็ดใบเนี่ยค่ะ ไปขยี้นะคะ กับน้ำมันจะเกิดฟองลื่นๆนะ ป้องกันผมหงอกก่อนวัยนะคะ แชมพูใบหมี่เคยได้ยินไหม นี่แหละค่ะ และใบหมี่ยังเป็นสมุนไพรที่กินได้ สามารถเสิร์ชดูในเน็ตได้นะคะ ต่อมามาดูอันนี้เป็นย่านางค่ะทุกคน ย่านางที่เห็นอยู่นี้ล้วนแล้วแต่เกิดเองนะ คือมันมีเม็ดร่วงลงนะคะ อยู่ในล้อยางรถยนต์ แล้วด้านบนก็จะเป็นกวักมรกตนะคะ อันนี้เล็กไม่ได้ตัดนะ คือถึงเวลาแล้วมันจะหักเองนะคะ แล้วก็เกิดเนี่ยค่ะ ช่อใหม่ขึ้นมาเป็นก้านนะทุกคน เป็นไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดแต่งออกอยู่นะคะ ส่วนที่มันหักไปนะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใบมันก็จะเขียวๆเงาๆนะคะ เชื่อกันว่าเอาปลูกไว้หน้าบ้านจะดีมาก เนี่ยค่ะ กวักเงินกวักทอง กวักทรัพย์นะคะ นี่สวย โอเคนะคะ ออกมาใหม่เป็นช่อๆแบบนี้เลยนะ ใบใหม่จะเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนใบที่แก่แล้วจะเป็นสีเขียวเงาแบบนี้นะคะ เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลกวักเงินกวักทองให้ตั้งไว้ใกล้ๆประตูหน้าบ้านนะทุกคนจะเป็นมงคลมาก และต้นนี้นะคะให้อยู่ร่มรำไรนะคะ ถ้าอยู่แดดก็คือใบจะเหลืองเฉาไม่สวยนะคะ ยิ่งอยู่ร่มรำไรใบยิ่งเงายิ่งสวยจ้า หันหลังมาทางนี้นะคะ อันนี้คือเกิดจากเมล็ดเลย คืออะไรรู้ไหมคะ นี่คือพวงคามออสเตรเลียค่ะ เนี่ยเมื่อกี้ใบจะคล้ายๆใบหมี่นิดนึงแต่สากกว่านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน จะรู้สึกสากมือนะคะ จริงๆใบมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ กิ่งมันหักนะ ชอบน้ำนะทุกคน ชอบน้ำ ถ้าแห้งก็คือ ถ้าดินแห้งนะ มันก็จะเฉาไปแบบนี้นะคะ นี่เกิดจากเมล็ดนะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นย่านางค่ะ เหมือนเดิม ย่านางนี่ ถ้าเมล็ดร่วงลงก็นานนะคะ ท่านผู้ชมนานเลยแหละ กว่าที่มันจะขึ้นมานะคะ ปลูกยากเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนเล็ก โป๊ยเซียนโบราณ หรือหลายคนเรียกต้นเศรษฐีนะคะ สามารถตัดกิ่งชำน้ำได้ค่ะ ชำน้ำชำดินได้เลยง่ายนะคะ แต่ว่าบางคนก็ปลูกไม่ออกดอกนะทุกคน มีนะคะ คนปลูกไม่ออกดอก ก็เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ มาถ่ายให้ดูบางต้นนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักสวนสุดท้ายเนาะเกิดมาตรงนี้นะคะก็คือเป็นเบญจรงค์ห้าสีหรือว่าอ่อมแซบค่ะ มีดอกด้วยนะทุกคน บางคนก็เอาไปผสมไข่เจียวเป็นสมุนไพรหรือเอาไปทำแกงจืดหรือแกงอ่อมนะคะ กินเป็นผักได้เลยมีประโยชน์มากค่ะ นี่บำรุงสายตาทำให้มองเห็นชัดนะคะบำรุงร่างกายอ่อมแซบค่ะ ที่เห็นจะมีดอกสีชมพู ดอกสีม่วงแล้วก็ดอกสีขาวสวยดีนะคะ ไปแล้วทุกคนนี่ลาด้วย เกสรดอกไม้นะคะ ช่อเล็กๆกำลังจะออกดอกค่ะเห็นไหมน่ารักดีค่ะ นี่ ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีจ้า